นะแต่ว่าคือหมายความว่ายอดเนี้ย เราเอามาจากต้นพันธุ์พันธุ์ดี
ค่ะ
นะแต่อันนี้จะเป็นต้นตอที่เราเพาะเม็ดเหมือนอย่างกับมะม่วงตะกี้นี้
ค่ะ
นะให้รู้อย่างนั้นด้วยนะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดนี่ เอา ตัดนี่เลย เห็นไหม ไอ้นี่
เอาใบออกหมด
แค่นี้
ค่ะ
นะ
อันนี้ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เออนี่
อันนี้ก็คือให้เหลือไว้แค่ต่อใบหายหมดเลย
อ่า อ่า เอาไว้นิดเดียวเขาเรียกไว้เอาเอาหูใบไว้
แล้วก็เหลือแค่นี้ เอาหูใบไว้
อ่าเนี่ยให้มีมีนิด
ค่ะ แล้วก็เหลือแค่นี้
น่าเดี๋ยวแค่นั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็
ฝานเหมือนเดิม
ขวานนี่เลยขวาน แต่ควานขวานเนี่ยอย่าไปใช้หลายหน
ค่ะ
มีดต้องคมไง
ทีเดียวให้จบ
ปิด ทีเดียวให้จบถ้าเราเราฝานไปฝานมาฝานมามัน ไอเซนของเนี่ย
ค่ะ
มันจะย่น
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมติดกันได้
ค่ะ
เนี่ย
ทีเดียวต้องให้ให้ได้สองที่จบเลย
อ่าแล้วก็ ขวานนี่ต้องก็เหมือนกันเนี่ย
ขั้นตอนนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ต้องให้พ่อแม่ทำให้นะคะ
ฝานต้อง อ่าเนี่ย ฝานอย่างเนี้ย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไร
ปักลงไปเลย
มันก็ง่ายๆเนี่ย เสียบลงไปอย่างงี้
ค่ะ
เนี่ย เห็นไหม
แค่นี้
เสียบเสียบเสียบไปแล้วเนี่ยมันง่ายเนี่ย เห็นไหมเอ่อคือกิ่งที่ไอ้ยอดที่เราจะเอามาเสียบเนี่ย
ค่ะ
ต้องให้ balance กับคือหมายความว่าให้มันเท่ากัน หรือเล็กกันนิดหน่อยให้เท่ากับต้นตอที่จะขึ้นมาแล้วก็ยอดที่เอามาเนี่ยอาจจะต้องเป็นยอดอ่อน
ค่ะ ค่ะ
นะอ่านี่อันนี้เนี่ยขนาดเนี้ยยอดอ่อนขนาดนี้
พูดง่ายคือไอ้ตัวไอ้ตัวที่มาปักกับไอ้ตัวที่โดนปัก ต้อง
ต้องเข้ากัน
ขนาดเท่ากันหรือใกล้เคียงกัน
ต้องใกล้ใกล้เคียงกันต้องใกล้เคียงกันนะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเสียบ การให้ให้เนี่ยเนี่ยริมเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ คือ ต้นไม้เนี่ยถ้าเราเสียบไปเนี่ยที่มันจะติดกันเนี่ย คือเปลือกมัน
ค่ะ
เปลือกมันจะเข้าไปเชื่อมกันก่อนแล้วเนื้อในมันถึงจะไปเชื่อมกันทีทีทีหลังใช่ไหม
อืม ค่ะ แล้วจากนั้นก็คือ
แล้วก็คราวนี้เพื่อกัน กัน
การมันหลุด
กันหลุดอ่ากันหลุด
ก็อ๋อ ก็คือเอาเชือกฟางมาผูก
เอาเชือกฟางผูก
ต้องแน่นมากไหมคะ
การฟางง่ายๆก็ผูกให้แน่นเลย
ก็คือกันกันแค่ไม่ให้อ๋อ
อย่างนี้เลย
จบ
แล้วก็ เอาถุงนี่มา
ค่ะ ถุงพลาสติก ครอบ อ๋อ ครอบแค่แค่มิดมันใช่ไหมคะ ไม่ต้องครอบทั้งกระถาง
ไม่ต้อง
ผูกเหมือนเดิมไม่ให้น้ำอากาศเข้า
อ่าแค่นี้
นี่โดนแดดได้ไหมคะ
เอาไว้ในร่มดิ
เอาไว้ในร่ม ค่ะ
ก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้ว
เป็นเสร็จพิธีการเสียบยอด
ค่ะ
นะนี่
ง่ายมากแล้วน้องๆหนูๆก็ทำได้ด้วย
อ่าง่ายมากอันนี้ทำทำได้ง่ายมาก
ค่ะ
ทำได้ง่ายมากเลย
แล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมาก เก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแดดพอ
อ่า เจ็ดเจ็ดในในที่ร่มนะน้ำเราลดที่นี่เพื่อไม่ให้มันถูกนี่เท่านั้นเอง
ค่ะก็คือลดยังไงก็ได้อย่าให้ถูกถูกเขา
นะเท่านั้น อ่าใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็ไม่จำไม่จำเป็นต้องรดทุกวัน
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องถ้ามันยังชื้นอยู่อย่าอย่าไปรดมัน นะอ่า
อ๋อ ดูแค่ว่าถ้าไม่ชื้นแล้วค่อยลด
อ่าแล้วค่อยลด
ค่ะ อ๋อ แล้วคือนานไหมคะกว่าจะต้องเอาถุงพลาสติกออก
อ๋ออันนี้ก็อยู่อ่าพอสิบสิบห้าวันนี่ก็เปิดเปิดดูได้ นะ
เปิดดูได้
เปิดเปิดดูได้ทีก่อนว่าทำดูที่ว่ามันมันมันติดไหม
ค่ะ
นะ ถ้ามันไม่ติดก็ครอบมาอย่างเดิมแต่ถ้าถ้ามันถ้าถ้ามันติดก็จริงๆแล้วนะถ้าจะให้มาตรฐานจริงๆอ่ะควรจะเป็นยี่สิบวันขึ้นไป
ค่ะ ยี่สิบวัน
อ่า นะ อันนี้แน่แน่แน่นอน
ค่ะ
นะเปิดเปิดเปิดได้แต่ว่า
เปิดยี่สิบวัน
ต้องไม่ให้น้ำเข้าไปแต่ต้องเลยนะ
เราถึงได้มัดอันนี้ไว้
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
นะอ่า
ห้ามโดนน้ำเด็ดขาด
อ่าแต่พอพอถ้านั่นแล้วถ้าหากว่าสมมุติว่าเราไม่แน่ใจว่าจะโดนเราใช้อันนี้ เจาะให้มันอากาศมัน
เข้าหน่อย
เอาได้ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวข้างในมันมันอบมาก มันเสีย
เราจะเจาะต่อเมื่ออะไรนะคะ
ต่อเมื่อมันยี่สิบวันไปแล้วเนี่ย
หลังจากยี่สิบวันแล้วค่อยเจาะให้เขา
อ่าค่อยเจาะค่อยเจาะให้
ให้มีอากาศหายใจหน่อย
ให้มีให้หายใจหน่อย
ค่ะ
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone.
ก็คือ
I've tried.
หลังจากที่ตั้งแต่คุณลุงเนี่ยพูดถึงที่มาจนถึงสาธิตให้ดูเสร็จแล้วเนี่ยค่ะคุณลุงคุณลุงอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆคุณหนูทางบ้านไหมคะว่าถ้าจะเริ่มทำเนี่ยควรจะทำอะไรยังไง
อ๋อคือทางโรงเรียนน่ะนะส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้มันต้องพูดถึงครูก่อนแล้ว นะขอพูดก็พูดพูดหน่อย นะเพราะว่าเพราะว่า
ค่ะ
ลุงก็เป็นอาจารย์ เกษตรเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
ก็ขอพูดถึงครูหน่อยครูที่ถึงถึงวิชาเกษตรเนี่ย จะไปสอนเด็กเนี่ยครูเองก็ไม่มีความรู้เลย
อืม
เป็นส่วนใหญ่ นะแล้วก็ครูก็บอกให้เด็กไปเที่ยวซื้อมาให้พ่อแม่เด็กก็ไปให้พ่อแม่ซื้อมาแล้วก็เอามาเนี่ยแต่ตอนเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้ ไม่ได้ผลอะไรเลยกับกับเด็กเลยเพราะฉะนั้นทางที่ดีให้ได้ผลเนี่ยครูจะต้องหาต่อมาหาอ่าให้
ค่ะ
เขาเตรียมเครื่องมือมาเตรียมมีดมาเตรียมอะไรมาแล้วก็หาต้นไม้ที่มันง่ายๆที่มันที่มันทำง่ายๆนะอย่างก็ต้นพวกไม้ไม้ดอกไม้ใบอะไรพวกเนี้ยนะอ่าอย่างก็อย่างอย่างกับไม้ไม้ใบก็พวกอ่าไอ้โกสน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยนะเอาเนี้ยเอามาทำเอามาเอายอดมาเสียบ เขาก็ทำทำกันนะไอ้เจ้าไอ้ไม้ไม้ผลนะมันคงทำไม่ได้หรอกนะก็เอาพวกเนี้ย
ค่ะ ไม้ดอก
ที่จะจะเอาต้นจะอย่างจะเอาอย่างอย่างอย่างที่บอกนี่ไอ้ไอ้พวกไอ้ กระทิง
กระทิงค่ะ
กระทิงนี่เด็กก็คงทำไม่ไหวเพราะต้นมันแข็ง
ค่ะ
นะอ่าเพราะนั้น
ก็หาต้นไม้ง่ายๆพูดง่ายคือ
ต้องหาต้นไม้ง่ายๆนะหาต้นไม้ง่ายๆมามาสอนมามาทำ
ค่ะ
นะแล้วก็เด็กนะถ้าหากว่าเขาทำแล้วเนี่ยมันได้ผลขึ้นมาเนี่ย เขาก็อยาก เขาก็อยากจะทำต่อไป
ค่ะ
นะเพราะเด็กเนี่ยไม่ได้เราถ้าทำอะไรได้ผลแล้วเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าทำอ่าถ้าทำไม่ได้ผลเนี่ยมันก็ชักเบื่อชักไม่อยากทำเพราะฉะนั้นก็เนี่ยก็ฝากข้อข้อนี้ไปนะว่าถ้าหากว่าใครดูแล้ว
จะชอบ ค่ะ
อ่าอยากจะทำอยากจะทดลอง นะ อยากจะหาความรู้ ก็ โทรเข้ามาก็ได้ นะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์มีนี่
ค่ะ
อ่า ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง
ค่ะ
นะบอกขอผู้กับอาจารย์เสงี่ยม
ค่ะ
นะอันนี้เขาก็จะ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 ให้นะแล้วก็ถึงแม้ไม่เฉพาะเด็กนะครูที่สอนก็เหอะ
ได้ ค่ะ
ถ้าหากว่า ยอมรู้ตัวเองว่า ไม่รู้ ถามได้
ค่ะ
นะ
ก็คือคุณลุงอยากจะให้เรียนรู้จาก
อยากจะให้เรียนรู้เพราะว่าเราเนี่ยอายุ
ทำเลย
มากแล้ว
ค่ะ
เราก็มาอยากจะเก็บเอาไว้แล้ว ก็อยากจะ ให้คนอื่นเขาได้ไปแล้วก็เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะได้รักต้นไม้
อยากจะถ่ายทอดให้คนอื่นได้รู้บ้าง ค่ะ
ต้องการให้คนรักต้นไม้เนี่ยมากที่สุด
ใช่
เราจะทำยังไงนะฮะพอเราพวกเรามาช่วยกันโอเครายการนี้ออกมามันก็เป็นรายการที่ที่ดีอ่ะที่ส่งเสริมให้ให้ให้เยาวชนของเราเนี่ยได้ได้ได้รู้จัก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
รักต้นไม้ครับ
ค่ะ
นะนะ
แล้ววันนี้แจนและคุณหนูๆทางบ้านขอขอบคุณลุงเสงี่ยมมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ ต้องการให้คนรักต้นไม้เนี่ยมากที่สุด เราจะทำยังไงนะฮะ
ใช่ ค่ะ
เพราะนั้นที่พูดกันเปล่าๆว่าให้รักป่ารักต้นไม้มันไม่รักก็เพราะมันไม่เคยสัมผัส
อืม
ใช่ไหมเพราะการเพราะนั้นต้องให้เด็กสัมผัสถ้าสัมผัสก็มันจะรัก
ค่ะ อุ้ย คุณน้องน้องหนูหนูคะที่คุณลุงได้พูดมาจนสาธิตทำให้เราดูนั้น คุณลุงไม่ได้บอกบอกว่าถ้าเกิดเราทำอะไรด้วยตัวเองและถ้ามันสำลิดผลนั้น คุณน้องน้องหนูหนูจะภาคภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำมากเลยค่ะ ปิดเทอมนี้ปลูกต้นไม้วันละต้นหรือคนละต้น จะช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะ อย่าลืม Save the World กันค่ะ วันนี้รายการคุณหนูลูกเกษตรขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บางทีนึกแบบแปลกๆมันก็แปลกดี ถ้าหากว่าเรามีพื้นที่นิดหน่อยและปลูกต้นไม้หนึ่งต้น ใช้วิธีทาบกิ่งหลายๆชนิดหลายๆพันธุ์ ต้นไม้ต้นนี้คงจะมีผลไม้ให้กินเยอะหลายชนิดด้วย อิ่มแน่ๆเลย
แล้วคิดถึงงานบ้างนะ